สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับไนท์แล้วก็กับพ่อกับน้องทีมน้องเมย์นะคะ แล้วก็น้องหนึ่งนะคะวันนี้นะคะทุกคนเรานะคะกลับมาในรอบ2ปีเต็มๆนะคะ ก็คือวันนี้นะคะวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 นะคะไนท์จะไปทำใบสด35นะคะ2ปีที่แล้วเนี่ยไนท์ทำเป็นใบสด9นะคะ ส่วนรายละเอียดวันนี้จะทำยังไงบ้าง มีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปกันที่อำเภอเลยค่ะเผื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนบ้างนะคะ บ๊ายบาย
2,000 years later.
อันนี้นะคะเป็นใบสด9นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เมื่อปี 61 หรือไม่ก็ 62 นะคะ ที่ไนท์เคยทำไว้นะคะ เดี๋ยวไนท์จะขึ้นคลิปไว้ให้ตรงนี้ดีกว่านะคะ หรือว่าจะขึ้นไว้ให้ที่ตัวไอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปกดดูได้เผื่อที่แบบว่า อยากจะรู้ว่าการไปขอใบสด9เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยไนท์ก็จะมาขอเป็นใบสด35นะคะ คร่าวๆที่รู้มานะคะ เราก็เอาแค่เอกสารใบสด9อย่างเดียวนะคะ ไปยื่นที่อำเภอนะคะ สมมุติถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวไนท์ก็จะบอกว่าเผื่อบางทีอาจจะใช้สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้เนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่อำเภอกันเลยดีกว่านะคะ
2,000 years later.
ทุกคนคะก่อนที่เราจะไปอำเภอนะคะตอนนี้คือไม่ได้ไปอำเภอเลยเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตมาดูเคสโทรศัพท์ก่อนนะคะ ปกติไนท์เนี่ย เห็นแค่ใน Facebook นะคะ เดี๋ยวไนท์จะขึ้นให้ดูว่าตรงเนี้ยไนท์จำราคาไม่ได้นะคะ แต่ว่าที่ร้านเขาเนี่ย อันนี้ราคา 390 บาทนะคะ คือมันจะเป็นตู้แบบ ตู้น้ำไหลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรา ต้องตำไหมทุกคน คือมันสวยมากอะ่ะ ต้องตำปะ ตำดีกว่าเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ ของน้องทีมีอีกหนึ่งอันนะคะ เป็น iPhone XR นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็เข้าไปจ่ายเงินกันทีเดียวเลยจ้า บ๊ายบาย สรุปนะคะ ของเนทได้เป็นอันนี้ แล้วก็ของน้องทีได้เป็นไหนคะ นี่ iPhone XR นะคะ เหมือนกันแต่ว่าคนละสีกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย ไปจ่ายตังค์ก่อนดีกว่านะคะ บ๊ายบาย ทุกคนคะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะในหยิบผิดรุ่นนะคะ ทุกคน หยิบเป็นของ iPhone 11 Pro มานะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอันใหม่กันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้เท่ากันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านะคะ ทุกคนขออันนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเคลียร์ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ไนท์เนี่ยมาสั่งของที่ KFC นะคะ แล้วก็ รอน้องทีมเนี่ยกดน้ำอยู่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเคสที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ก็อันนี้ราคา 390 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนของน้องทีมที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะไนท์จำราคาไม่ได้นะคะ ว่าในเฟซเนี่ยเท่าไหร่ที่ไนท์เคยดูไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยขึ้นรูปให้ตรงนี้ดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลองใส่เคสแล้วก็เดี๋ยวไนท์จะมาถ่ายดูด้วยโทรศัพท์ของน้องทีมนะคะ ว่าหลังจากที่เราใส่เคสแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้ที่เราไปซื้อเคสมานะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวไนท์จะแพนกล้องให้ดูชัดๆดีกว่านะคะ เสียดายมากที่เราไม่ได้ซื้อแบบเป็นอีกอันหนึ่งเนาะนี่นะคะ ทุกคนจะเป็นเคสที่ไนท์ได้มานะคะ ก็จะเป็นแบบเคสตู้น้ำไหลเป็นยูนิคอร์นนะคะ ทุกคน สวยไหมเอ่ย อันนี้ราคา 390 บาทนะคะ ในส่วนของอันนี้นะคะเป็น iPhone XR ของน้องทีมนะคะ ที่เราซื้อกันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไหนเนี่ยจะเพนกล้องหลังให้ดูนะคะ อันละ390นะคะ นี่นะคะเป็นของน้องสาวไหนนะคะ เป็นคือไหนเคยเห็นในเฟซนะคะ ทุกคนคือมันสวยมาก แต่ว่าเมื่อกี้เราเกือบหยิบผิดรุ่นนะคะ ในหยิบของ iPhone 11 Pro มานะคะ ดีที่พี่พนักงานเขาทักซะก่อนเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอำเภอกันจริง ๆ แล้วนะคะ ทุกคน ก็ว้าวไปเลยค่ะ ทุกคนคือเสียดายมากนะคะ เมื่อกี้ที่ไนท์มาเนี่ย หลังจากการที่แบบว่าไป ช้อปปิ้งตรงนู้นตรงนี้มานะคะ กลับมาสัสดีไม่อยู่ค่ะทุกคน ก็คือสัสดีเนี่ยเขาไปประจำการที่อำเภอเมืองนะคะ ก็น่าจะได้มาทำอีกทีนึงวันประมาณวันจันทร์หน้านะคะ โอเคนะคะ ทุกคนคือหลังจากที่เราแบบ ไม่ได้เจอสัสดีใช่ไหมคะไหนก็ต้องรอพ่อก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อเนี่ยพาน้องครีมนะคะ ไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปไปรษณีย์กันนะคะ ไป ซื้อกล่องเนาะแพ็คของดีกว่า ก็ถือซะว่าวันนี้เนี่ย เป็น vlog เล็กๆของนายละกันเนาะก็ เจอกับความผิดพลาดในวันนี้นะคะ ไม่เจอสัสดีเนาะเสียใจมากๆเลยทุกคน แล้วก็เขาเนี่ยบอกว่า เดี๋ยวก่อนที่จะมาทำให้โทรมาก่อน แล้วก็ให้มาทำประมาณวันจันทร์หน้าอีกรอบนึง แต่ว่าถ้าชัวร์ๆคือให้โทรหาสัสดีก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสมมติถ้าคลิปหน้าที่นายมาทำเนี่ยนายจะเริ่มเปิดคลิปใหม่แล้วก็เล่ารายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยถือซะว่ามันเป็น vlog แล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวรอพ่อก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ vlog วันนี้นะคะ นอกจากเจอกับความผิดหวังแล้วนะคะ อาจจะแบบว่าคลิปแบบสั้นๆนะคะ มีความโป๊แตกบ้างนะคะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนั้นก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ส่วนของการทำใบสอดอ335เนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำกันอีกทีวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย